ค่ะสวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยาก็มีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลข สูตรคำนวณของอาจารย์นำโชคนะคะ เพิ่นก็มักจะให้ต้องงวดปล่อยต้องงวดตลอดนะคะ แนวทางของอาจารย์งวดที่ผ่านมาเป็นแบบนี้นะคะ ข้างบนนะคะ ให้วิ่ง1กับ8เลขวิ่งบ่มานะคะให้4 7 4 6 4 7 8 2 8 3นะคะ เลขออก57นะคะ แต้มหนึ่งนะคะ สำหรับข้างล่างให้6 7 6 8เลขออก58 85เนี่ยนะคะ ก็ยังละแต้มนะคะสำหรับเลข3ตัวกับบอมานะคะ เราก็เสียดายอยู่นะคะ ว่าเลขข้างบนก็แต้มข้างล่างก็แต้มนะคะ งวดนี้อาจารย์บอกว่าเอาแบบบ่พลาดเลยให้ซื้อชุดเดียวกันคือบนล่างนะคะบ่แยกให้นะคะ ให้ สองตัวมาก่อนนะคะ จะเป็นตัวใดจะให้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับอาจารย์นำโชคนะคะ ปล่อยต้องงวดวันที่30 ธันวาคม 2566 นะคะ อาจารย์สวัสดีค่ะ
ครับผม
อาจารย์เป็นยังไงคะ โชคดีบ่
เสียใจด้วยผมก็เสียใจจริงครับพี่
<laughs> ให้47ออก57แต้มเดียวค่ะ อาจารย์
ข้างล่างให้668ออก58โอ้ย
ค่ะเอาไม่ค่ะยังละแต้ม
คิด
68ออก 58 85
เรียกผม ตกแต้มสองแต้มนี่แหละ
ค่ะ
พี่ได้ไหมครับ
บ่ได้ค่ะบ่ได้ซื้อหลายแต่47 74
58เพราะเขามักอยู่แต่เขาเอา68โอ้ย
ค่ะ เอาไหมค่ะ
รอบสอง
อาจารย์เอาไหม
เมายังมาอีกนะว่าเก็ตแปดยังเมาอยู่เลยรอบสอง
ค่ะ
เก็ตแปดทำไมน้องผีเนาะ
ค่ะเอาไหมค่ะบ่มีผู้ใดรู้ดอกค่ะว่าเลขมันจะออกตัวใดออกแล้วถึงรู้ค่ะ
ใจแบบเหล็กวิ่งนี่จะมาพลาดเลยครับ
ค่ะ
ล่างบนเลยครับเด้อ
วิ่งบน
ล่างบนจะไม่พลาดเลยเอาเร็วครับ
เอาวิ่งบนวิ่งบนล่างมันบ่ค่ะ
ไม่พลาดเลยครับ
วิ่งบนล่าง
1
1
4
4
3ตัวครับพลาดมีตัวหนึ่งตัวบนล่างแน่นอนครับ
วิ่งหนึ่งกับตัวใดก็อาจารย์วิ่งหนึ่งกับสี่กับหยังก่อ
1 4 8ครับ
อ๋อ 1 1 4 8
วิ่ง ครับไม่หนีบนหนีล่าง กันไม่เลยครับอันนี้
มี1มี4มี8เลขวิ่งบนล่างเน้นตัวใดคะอาจารย์
มันกับมันไป มันได้ เดี๋ยวพอให้ชุดมันกับมาให้เลือกเอาครับ
อ๋อเลือกเอาจับคู่เลยค่ะ จับคู่เลย
มักแห้งครับมักหนึ่งมักทีมแปดนะครับมาหนึ่งมาหนึ่งมาแปดมาสี่แน่นอนครับบนข้างล่างครับ
ค่ะ เอาจับคู่เลยค่ะ
มา
อาจารย์
จับคู่กับเข้าตัวนะครับเลือกเอารอบเนาะเพื่อไว้คนกันไว้นะครับเลือก
ค่ะ
หาหนึ่งครับ
51
61
61
1
อันใดก็ค่ะ
71ครับ
71
อันนี้แถวใหม่นะครับเนาะ54
54
64
64
4
อันใดก็ค่ะ
74ครับ
74
ทำไมครับเนาะ ทั้งหมด19ชุดนะครับ58ครับ
58
68
68
78
78
ผมวันนี้แหละครับบนล่างครับ
บนล่างเน้นตัวได้ค่ะอาจารย์
มันจะมั่นใจ ให้ มั่นใจครับว่า
ค่ะ
สี่ครับมามั่นใจสี่เอาเลือกสี่ครับ มา4 6 4 7 4แต่ว่านี่หนีแน่นอนครับบนล่างครับ
อ๋อ ตัวเน้นคือ54 64
74
74ถ้าเอาแบบบ่พลาดว่าอยู่ในนี้แน่นอนบนล่าง บ่มีเลข3ตัวบ่อาจารย์
สามตัว อย่าพะวงนะครับเด้อ สามตัว เอาไว้ รอบสองบ่ครับ
เอาไว้คลิปโค้งสุดท้ายแม่นบ่ค่ะอาจารย์
ให้ ฝันก่อนเนาะครับเนาะ
ค่ะบ่เป็นหยังค่ะ เดี๋ยวนนทิยาขอทวนตัวเลขจักน้อยหนึ่ง
เอาแบบ ประมาทครับ
ไปบนล่าง
จะ418เนี่ยมาแน่นอนตัวหนึ่งข้างบนข้างล่าง ขาดบ่ได้ด้วยครับ
แนวทางของอาจารย์นำโชค งวดวันที่ 30 ธันวา 2566 อาจารย์ให้เลขวิ่งเลขแลนสามารถวิ่งได้บนล่าง มี 1 มี 4 มี 8 เลข 2 โตจับคู่ให้51 61 71 54 64 74 58 68 78
โอเคครับ
โตเน้นก็คือ54 64 74 เอาแบบบ่พลาดคือสามารถซื้อได้ทุกตัวไปกับบนล่างเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนนทิยาลงถือบ่ค่ะ
ผม ถูกอยู่ครับ
ถ้าเลข3ตัวนี้จะให้คลิปโค้งสุดท้ายกับความฝันแม่นบ่ค่ะ
นี่ครับพี่ครับ ผม ต้องเสียใจแน่ๆที่ให้เลขผิดครับ
โอ้โหมีผู้ใดว่าดอกค่ะบ่มีผู้ใดรู้ว่าเลขสิออกตัวใดเพิ่นเบิ่งเป็นสถิติเบิ่งเป็นการบันเทิงค่ะเพิ่นมักเพิ่นก็จัดบ่มักเพิ่นก็เบิ่งซื่อๆเพิ่นก็บ่แม่นว่าจะเบิ่งไปซื้อไปทุกอาจารย์ก็ตาหนึงก็บ่พอดอกค่ะบ่เป็นหยังค่ะเลขมีเขาไม่รู้ขอบคุณอาจารย์หลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางนะคะงวดนี้ขอให้ FC สวัสดีแนวทางของอาจารย์นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ผมโชคดีครับ FC ทุกคน
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ก็สิได้ยินแล้วนะคะ เสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับอาจารย์นำโชคนะคะ เพิ่นเป็นคนที่อัธยาศัยดีมาก แบ่งปันตลอดปล่อยต่องวดตลอดนะคะ เพิ่นก็ให้ เอาแบบว่าพลาดนะคะ เพิ่นก็เลยให้ บนล่างบ่ให้แยกกันนะคะ FC ผู้ใดมักก็จัดนะคะ มักโตถ้าเกิดว่าเลขหลายโตเฮาก็คัดเอาแต่เพาะโตที่ชอบนะคะ โตบ่ชอบก็คือบ่เอานะคะ วัดดวงนะคะ เพิ่นก็ให้เป็นแนวทางนะคะนนทิยานี่ก็เป็นสื่อนำเสนอนะคะบ่สามารถรู้ว่าอาจารย์ใดจะเข้าอาจารย์ใดจะใกล้เคียงนะคะ เพราะว่าเฮาเป็น สื่อนำเสนอทายทำให้เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะเดี๋ยวนนทิยาจะอธิบายตัวเลขอีกรอบนะคะ แนวทางของอาจารย์นำโชคงวดวันที่ 30 ธันวา 2566 เป็นงวดสุดท้ายของปีนี้นะคะ งวดสุดท้ายของปี 66 นะคะ งวดต่อไปจะเป็นงวดพ.ศ. 67นะคะ เพิ่นไห่แบบนี้นะคะ เลขวิ่งเลขแลนสายวิ่งสายแลนนะคะ เพิ่นไห่1ไห่4ไห่8นะคะ สามารถวิ่งได้บนล่าง จับคู่ไห่51 61 71นะคะ54 64 74นะคะ58 68 78เน้นที่54กับ64กับ74นะคะ ตัวเน้นที่นนทิยาวงกลมสีแดงไว้นี่นะคะ สามารถวิ่งได้สามารถซื้อได้บนล่างไปกับเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะจดไว้แคปหน้าจอไว้กันพลาดกันลืมนะคะ เขาก็มาลุ้นนำกันว่าเลขอยู่ในนี้จะใช่หรือจะใกล้เคียงนะคะนนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง FC โชคดีในทางของอาจารย์นำโชคงวดวันที่ 30 ธันวา 2566 นะคะ